สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณสอง
กัน ผมในฐานะหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลย์ก็ขอแสดงความยินดีกับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับ ได้พ้นวิบากกรรมนะฮะ ในช่วงหกเดือนที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นปาฏิหาริย์นะครับ ก็ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่โชคดีนะฮะก็ขอให้คุณพิธา ปฏิบัติหน้าที่การเป็นผู้แทนราษฎรได้อย่างเต็มภาคภูมินะครับแล้วก็หวังว่านะครับคงได้เห็นคุณพิธาไปทำงานที่ทำเนียบรัฐบาลในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี คนที่สามสิบเอ็ดนะครับ แต่สิ่งที่จะอยากขอคุณพิธาเรื่องหนึ่งและพรรคก้าวไกลก็คือ สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรักนะครับเมื่อวานนี้ ทางศาลรัฐธรรมนูญก็ได้มีคำวินิจฉัย การถือของหุ้นสื่อของคุณพิธานะครับ ศาลได้ตัดสินแปดต่อหนึ่งนะครับให้คุณพิธาไม่พ้นสมาชิกภาพการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับเนื่องจาก ไอ ที วี ยังไม่ดำเนินยังไม่ได้ดำเนินกิจการสื่อณปัจจุบันนี้ แต่ ไอ ที วี เป็นสื่อมาก่อนนะครับ จึงทำให้คุณพิธาได้กลับเข้าไปทำงานในสภาผู้แทนราษฎรได้อีกครั้งหลังจากถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่มากว่าหกเดือนด้วยกัน ผมในฐานะหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลย์ก็ขอแสดงความยินดีกับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับ ได้พ้นวิบากกรรมนะฮะ ในช่วงหกเดือนที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นปาฏิหาริย์นะครับ ก็ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่โชคดีนะฮะก็ขอให้คุณพิธา ปฏิบัติหน้าที่การเป็นผู้แทนราษฎรได้อย่างเต็มภาคภูมินะครับแล้วก็หวังว่านะครับ คงได้เห็นคุณพิธาไปทำงานที่ทำเนียบรัฐบาลในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี คนที่สามสิบเอ็ดนะครับ แต่สิ่งที่จะอยากขอคุณพิธาเรื่องหนึ่งและพรรคก้าวไกลก็คือ เลิกยุ่ง หรือ เลิกยุ่งกับการ ลดโทษ การแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองซึ่งเป็นการกระทำผิดรัฐธรรมนูญมาตราหก ซึ่งจะทำให้ สถาบันอันเป็นที่เคารพสักการะ จะถูก กลุ่มบุคคลหรือกลุ่มมวลชนบางส่วนนะครับ ที่ไม่มีความเลื่อมใสนะครับ ดูหมิ่นอาฆาตมาตร้ายได้นะครับต้องอย่าลืมนะฮะว่าประมุขของแผ่นดินเนี่ย ผู้ใดจะละเมิดไม่ได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือประมุขของแผ่นดินเนี่ย ของไทยเนี่ย มีมาอย่างยาวนานนะฮะพระมหากษัตริย์กว่าห้าสิบกว่าพระองค์ตั้งแต่สมัยราชวงศ์ ตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยกรุงศรีอยุธยากรุงธนบุรีจนถึงกรุงรัตนโกสินทร์นะครับแล้วอย่างสถาบันพระมหากษัตริย์ ทรงเป็นที่เคารพสักการะเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งชาติและเป็นเจ้าของแผ่นดินไทยนะฮะเพราะว่าตามประวัติศาสตร์ก็รู้กันอยู่แล้วนะฮะเอาใกล้ๆนะฮะใกล้ๆพระเจ้าตากสินก็เป็นคน กู้กรุง จากพม่า ให้ไทยยังคงมีเอกราชนะฮะแล้วก็มาตั้งกรุงธนบุรี หลังจากนั้น ในสมัยพระเจ้าตากสินและสมัย พระบาทสมเด็จพระพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่หนึ่งแห่งราชวงศ์จักรีเนี่ยก็ได้ขยายพระอาณาเขตไปถึงกว่าหนึ่งล้านสองแสนตารางกิโลเมตร แล้วก็มาเสียในช่วงรัชกาลที่ห้าในรศหนึ่งร้อยสิบสอง ที่จักรวรรดิฝรั่งเศสอังกฤษมาล่าอาณานิคม นะฮะ เดิมทีเนี่ยประเทศไทยเรากว้างใหญ่ไพศาลมากเราถูกยึดไปประมาณสักหกแสนกว่าตารางกิโลเมตรนะครับด้วยเงินพระคลังข้างที่เงินในหลวงรัชกาลที่สาม ที่สี่ที่ห้า พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ไถ่ถอนแผ่นดินไทยมาโดยที่เราไม่ต้องตกเป็นเมืองขึ้นเนื่องจากประเทศในกลุ่มอาเซียนทั้งหมดตกเป็นเมืองขึ้นของต่างชาติทั้งหมดยกเว้นประเทศไทย นี่คือ พระปรีชาสามารถแล้วก็ความเสียสละนะครับ ของพระมหากษัตริย์ไทยและบรรพบุรุษไทยนะครับ ดังนั้นก็ ขอให้คุณพิธาทำหน้าที่ผู้แทนราษฎรตามปกติอย่างเต็มที่ และผมเชื่อมั่นว่า เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบเอ็ดแน่ถ้าคุณพิธา เลิกล้มที่จะเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองในประเทศไทยนะครับเป็นไปอย่างในอุดมคติของพรรคก้าวไกล ถ้าไม่ยกเลิกผมก็ไม่คิดว่า วันนั้นจะมาถึงนะครับ ก็ขอให้ไต่ตองให้รอบคอบนะครับ การเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองมันคือข้อหากบฏนะครับ แล้วก็ไม่สมควรทำเราจะทำให้บ้านเมืองแตกแยกนะครับวุ่นวาย นะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ ในฐานะที่เป็นเพื่อนนะครับขอบคุณครับ